ป้ายเป้ยลงมาก็ไปดูเนาะ
อันนี้อย่าบอกนะว่าให้ทำท่าแบบนี้ด้วยอะ
อันนี้คือ
มันคือท่า
อันไหนลองไหนลอง
อันนี้
ไหนลอง ท่านี้ไม่เท่าไหร่ นู้นคุณสองคนทำท่านู้นดีกว่า
อันนี้อุ๊ย
อันนี้ผมว่าน่าจะลื่นอะ
ดี
นู้นข้างบนนะฮะมีเกมนี้ต้องใช้ท่าโอเคกระแป๋ง2ใบใส่น้ำนะถ้าอย่างนี้คุณซี30ฮะ เดี๋ยวผมจะบอกคุณนะ พี่ขำไม่เป็นไรไม่เป็นไรสนิทกันไม่เป็นไร อ่ะคุณสองคนเอางี้นะทุกคน
ครับ
ทีมงานสตาฟนะฮะ องครักษ์ฮะ เก็บไมค์ฮะโอเคมี โอเค อ่ะทุกคนยกมือก่อน คุณซีฮะคุณซียกมือโอเคแป๊บนึงนะโอเคพร้อมเนาะพร้อมเนาะอ่ะไม่การเลยเช็คก่อนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันขยับตามเหรอ สนุกแล้วแหละ โอเคมาโอเคมาพร้อมแล้ว3 2 1ไปครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ท่าสองท่าสองอุ้ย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  คุณซีได้20คะแนนแล้วอุ้ยฝั่งนี้ได้5อุ้ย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  เอ้ยไอ้โฟย อุ้ยทำไมอ่ะ แป๊บนึง ไม่ทันหรอไม่ทันหรอ อุ้ย อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ต้องไปข้างหน้าหน่อย3 2 1มี3 2 1อีกกี่วิ ได้ยัง โอเคประเมิน ไม่เป็นไร
นี่ผมได้เหรอ
ฮะ
เนี่ยหนูทำไปตั้งหลายท่าไม่ขึ้นให้เลย
อะไรนะ
หนูไม่ได้ขยับไปข้างหน้าเมื่อ
อ๋อ
เฮียก็ไม่ได้ขยับแต่
เหรอ
องศาหนูไม่ได้หรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปย้อนดูเลยเมื่อกี้ถ่ายไว้แล้วใช่ไหม
เนาะเนาะเนาะ
หนูไม่
หนูทำเป๊ะมาก
ได้วอร์มแต่แรกไง
อ๋อโอเคได้นะ
พี่หนูอย่างนี้เลย
เดี๋ยวลองดูอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค้างไว้ค้างไว้
เราต้องขยับไปข้างหน้า
โฮจูโฮจูโฮจูเนาะโอเคโอเค
สู้เขาฮะสู้เขาฮะ ต้องขยับไปข้างหน้านิดนึง อึ๊บอึ๊บ
โอเค โอเค
เฮียทำด้วยสิ
ฝั่งขวาหลุดฝั่งขวาหลุดเหรอ โอเค
เครื่องมันโกงอ่ะ
จริงเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โกงเครื่องต่อไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ย สู้เขาฮะสู้เขาฮะฮึบฮึบ อุ้ยลอยแล้วกระโดดด้วย
ลอยแล้ว โอเค
มาหนูมา
啊，你好，你好，你好，注意安全喽。OK，举手举，OK
ไปฮะ
น้องจะบินแล้วอะเมื่อกี้
OK。ฮะ
น้องจะเขาจะบินแล้วอะ
น้องจะโดดแล้ว
บินแล้วเหรอ
ยังไงฮะยังไงฮะ เก่งมากโอเค
โอเค
รู้แต่ทำไมมันขึ้น fail หมดเลยเนาะ
ทำไมเฮียไม่เห็นทำเลย
โอเค มันไม่ขยับใช่ไหม เออ โอเค
อ่ะถ้าหนูสวยกว่าตั้งเยอะ
เอามาแล้ว อืม อุ้ยอุ้ยมาแล้วมา
เนี่ยเห็นไหม
ถ้าหนูสวยแต่องศามันเวอร์ไปไง
<laughs>
ขอเวอร์ของความสวยหนูหน่อยนะเกมเนี้ย
เออไปแล้ว
โอเค
อย่าสวยเกินอย่าสวยเกินฮะ
สวย
โอเค
น้องน้องน้อง
โอ้หนูเนี่ยสวยเกินจนขาพันหมดแล้วเนี่ย
สวยสวยมากสวยมาก
เอาขาพัน
น้องจะบินแล้ว
ถ้าเราต้องเวอร์ไว้ก่อนครับได้คะแนนไหมไม่รู้เอาเวอร์เลยเวอร์ครับเวอร์เตะขาขึ้นมาชี้เตะชี้
ยกมือ
โอ้ยน้องแขนงอแล้ว
โอเค ปรบมือ
ปกติเห็นคะแนนเยอะมันต้องแบบดีใจแต่โอ้โห คือ
ไม่ เครื่องอ่ะ
อ่าฮะ
มันไม่ติดเนาะ
ก็มันไม่ดีครับ
เครื่องมันตื่นเต้นเนาะ เครื่องมันตื่นเต้นบางทีก็จับบ้างไม่จับบ้างเอางี้
ถ้าผมสวยกว่าตั้งเยอะ
หนูมันสวยเกิน เกมนี้ถ้าไม่ต้องสวยขนาดนั้นไง
เอาไม่ได้สวย
นี้ เราจะต้องเพื่อความยุติธรรม
ครับ
เป่ายิงฉุบแล้วกัน
<laughs> เอา
มาตรฐานโลกเลย พี่ช่วยเราได้แค่นี้
หรือว่าเราแบ่งแบบชัยชนะไหมแบ่งขวาแบ่งซ้ายชนะคนละ50-50เนี่ย
ฮะ
มีสามรางวัลน่ะ
คนละคนครึ่งเหรอ ฝั่งละคนครึ่ง ของรางวัลคืออะไร กิฟตอก เอางี้ไหมล่ะ คุณเอาที่แปะอีกคนเอาจุกไป
แบ่งไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
มันต้องหารครึ่ง
เป่ายิงฉุบดีกว่า อ่ะเป่ายิงฉุบ ยังยิงยาวปากกระเป๋าย
เย้
ิง
หนูอยากชนะแพ้
หนูได้หมดเลยครับ
อ่ะได้หมดแล้วฉันก็จะเป่า
แต่เพื่อไม่เพื่อทุกคนเราต้องทำให้ดีที่สุด
ให้โอกาสพูดแล้วนะหนูไม่พูดเองนะ
อ่ะหนู ต้องชนะครับ
อ่ะออกแหละ
ไม่เอา เราดวงเลยครับ
อ่ะมาดู
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิ
ยิ
งฉุบ
ง
อุ๊ย
อันนี้แพ้จริงหรือยอมแพ้ ฮะ
ผมมาคอนเซ็ปต์หัวใจไงหัวใจคนเราเท่ากำมือ ผมปาหัวใจไปหนูก็ทำมือรับหัวใจเฮียไว้ไง หนูจะเบะปากทำไม
แสดงความยินดีด้วยนะฮะ รับกิฟต์ตอกด้านนู้นได้เลยฮะ ขอบคุณ